ท้าทรงเป็นพระมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ท้าทรงเป็นหลักชัยอันสูงค่า ท้าทรงเป็นร่มโพไซในนภา ท้าทรงเป็นพระราชาของข้าไทย เป็นหยาดฝนชโลมใจไทยทั่วถิ่น เป็นเหมือนน้ำที่หลั่งรินให้กินใช้ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ปัดเป่าภัย ขอเกิดในใต้พระบาททุกชาติกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าในนามคณะครู นักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนศิริวรรณศึกษา สถานรับเลี้ยงเด็กบ้านจันทรนิน